I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หรือไปทีมอื่นดีติโม แวร์เนอร์คือกองหน้าที่เหมาะสมกับลิเวอร์พูลหรือไม่ เป็นที่เชื่อกันว่าติโม แวร์เนอร์นะครับกองหน้าคนเก่งของอาร์บี ไลป์ซิกจะย้ายออกจากทีมเพื่อไปหาความท้าทายกับทีมระดับท็อปเป็นที่แน่นอนหลังจบฤดูกาลนี้ โดยในตอนนี้ก็มีลิเวอร์พูลที่กำลังเป็นข่าวร้อนแรงกับเขาแต่ก็ยังมีบรรดาทีมยักษ์ใหญ่คอยจ้องฉกมาร่วมทีมมาร่วมทัพอยู่ตลอดเวลา วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเพราะอะไรเขาจึงเป็นที่ต้องการของทีมในยุโรปแล้วทำไมลิเวอร์พูลจึงเป็นทีมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขา ขณะที่หากมองตัวเลือกอื่นๆจะเป็นทีมไหนกันบ้าง ไม่แปลกใจที่กองหน้าอาร์บี ไลป์ซิกคนนี้นะครับเป็นที่ต้องการของหลายทีมเพราะตลอด สี่ ปีกับสโมสรติโม แวร์เนอร์สร้างผลงานกลายเป็นหนึ่งในแข้งวัยหนุ่มที่น่าจับตามองมากที่สุดของศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ในฤดูกาลนี้เขาท็อปฟอร์มด้วยการซัดไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม สามสิบหก เกมที่ลงเล่นทำให้ตอนนี้เขายิงให้กับต้นสังกัดรวม แปดสิบแปด ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดขณะที่ทีมชาติเยอรมนีเขาก็ยิงรวมถึง สิบเอ็ด ประตูจาก ยี่สิบเก้า เกม ฤดูกาลนี้เขาซัลโวสี่ประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือประตูชัยในนัดที่อาร์บี ไลป์ซิกบุกชนะทอตนัมฮอตสเปอร์สเตเดียมในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ หนึ่ง ตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับลิเวอร์พูล แวร์เนอร์ไม่ปิดบังนะครับว่าเขาต้องการย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยการให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตเมื่อเดือนที่ผ่านมาดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีพูดถึงเจอร์เก้นคล็อปว่าเป็นยอดกุนซือที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกพร้อมเสริมอีกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกได้ว่าสไตล์การเล่นของผมเหมาะสมสำหรับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลดูยังไงไม่ได้แสดงออกว่าจำเป็นจะต้องการตัวเขามากขนาดนั้นขณะที่ล่าสุดสื่อในเมืองผู้ดีอย่างเดอะมิเรอร์ก็มองว่าทีมลิเวอร์พูลได้รับผลกระทบจากปัญหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เลยอาจไม่ทุ่มเงินเสริมนักเตะมากมายแต่เวอร์เนอร์ก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับเดอะเรดส์ความสามารถของเขาสามารถแข่งขันกับสามประสานในแดนหน้าอย่างซาดิโอ มาเน่ โมฮาเหม็ด ซาลาห์และโรเบโต ฟิร์มิโนของเจอร์เก้นคล็อปได้ จุดแข็งของเวอร์เนอร์ก็คือความเฉียบขาดในการจบสกอร์นับตั้งแต่เขาย้ายจากสตุตการ์ดมาร่วมทีมไอแบร์ไลซิกในฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด มีเพียงแค่โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้เท่านั้นที่ยิงประตูในศึกบุนเดสลีกาได้มากกว่าเขา สไตล์การเล่นของอาร์บีไลซิกในยุคยูเลียน นาเกสมันมีความทันสมัยและเน้นในเรื่องของการเล่นโต้กลับคล้ายกับลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนั่นเป็นเหตุผลทำไมเขาถึงเหมาะสมกับแอนฟิลด์ความเร็วและความเด็ดขาดของเขาสร้างประสิทธิภาพการทำลายล้างมากมายโดยออปต้าเว็บไซต์ชื่อดังที่รวบรวมสถิติการกีฬาเปิดเผยข้อมูลว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ทั้งทำประตูและมีโอกาสยิงจากการเล่นสวนกลับเร็วมากที่สุดในศึกบุนเดสลีกา ส่วนใหญ่ประตูที่เขายิงได้ในซีซั่นนี้มาจากการเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า แต่เขาสามารถยืดหยุ่นได้ตามแท็กติก ซึ่งในฤดูกาลนี้อาบาเลซิกใช้แผนการเล่นถึง เก้า ระบบ เขาก็ถูกโยกไปเล่นในตำแหน่งริมเส้นบ้าง และมักจะตัดเข้าในจากฝั่งซ้ายให้เห็นจากรูปที่แสดงการเคลื่อนที่ของเขาทางด้านล่าง คุณภาพของสถิติการเคลื่อนที่ของติโม แวร์เนอร์ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ จาก Sky Sport และเมื่อนำสถิติมาเปรียบเทียบกับโมฮาเหม็ดซาลาห์ต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างมาก ความจริงแล้วเขาทำได้ดีกว่าดาวเตะชาวอียิปต์เสียอีก ในฤดูกาลนี้สำหรับเรื่องการทำประตู โดยเขามีค่าเฉลี่ยการยิงประตูที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ลูกต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งมากกว่าซาลาห์ที่ทำได้ ศูนย์จุดสี่ห้า ลูก โดยเขามีค่าเฉลี่ยสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งน้อยกว่าซาลาห์เพียงนิดเดียว ขณะที่การเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งก็ดีเท่ากัน สถิติหนึ่งที่ซาลาห์ชนะขาดก็คือการบีบเพรสซิ่งเร็ว จากข้อมูลของ Starboss ด้านบนนะครับเปิดเผยว่าซาลาห์มีค่าเฉลี่ยเพรสซิ่งคู่แข่งอยู่ที่ สิบแปด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ส่วนแวร์เนอร์มีทั้งหมด สิบสี่ ครั้งเท่านั้นทำให้ค่าเฉลี่ยการแย่งบอลกลับคืนมาได้สำเร็จของซาลาห์จึงมากกว่าแวร์เนอร์เป็นถึงสองเท่า แสดงเห็นว่าแวร์เนอร์ต้องมีความกระตือรือร้นในการแย่งบอลมากขึ้นหากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะเชื่อว่าเจ้าตัวสามารถพัฒนา skill เพิ่มขึ้นได้แต่ในทางกลับกันนาเกสมันกลับประทับใจกับการพัฒนาของเขาอย่างมากโดยนายใหญ่ของอาบาริซิกกล่าวว่าเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดเขามีความคิดที่ชัดเจนและเขารู้วิธีการประเมินประสิทธิภาพของตัวเองคุณสามารถบอกกับเขาได้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีและเขาก็ไม่ได้รู้สึกโกรธแต่อย่างใด แต่อย่างไรก็ตามดิมาฮัมบันอดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลก็เชื่อว่าต้นสังกัดเก่าลิเวอร์พูลของเขาไม่ต้องไปจำเป็นต้องทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวติโม แวร์เนอร์โดยเขาให้เหตุผลที่น่าสนใจว่าทีมมีแดนหน้าที่เจ๋งที่สุดในโลกอยู่แล้วและแวร์เนอร์ก็ไม่สอดคล้องกับสไตล์การเล่นของหงส์แดง ทั้งซาลาห์และมาเน่ต่างเป็นนักเตะเชิงสูงแต่แวร์เนอร์ไม่ใช่แบบนั้นจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของความเร็วแต่ถ้าหากคุณมองเกมของลิเวอร์พูลในทุกวันนี้พวกเขาก็เหนือกว่าแทบทุกทีมอยู่แล้วดังนั้นคู่แข่งมักจะมาเน้นแบบตั้งรับและเมื่อคุณไม่เปิดพื้นที่ให้แวร์เนอร์ได้เล่นเขาก็แทบทำอะไรไม่ได้เลย อาร์ บี ไลป์ซิกเป็นทีมที่เน้นเล่นสวนกับเร็วไม่ใช่ทีมที่เน้นครองบอลดังนั้นผมจึงไม่คิดว่าแวร์เนอร์จะเล่นตรงริมเส้นได้ดีแบบซาร่าและมาเน่และหากมองในตำแหน่งนั้นของโรเบโต เฟอร์มิโนผมคิดว่าสไตล์การสร้างเกมรุกของลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมีนักเตะในสไตล์ของเท็ดดี้เชลลิงแฮมในแบบของเฟอร์มิโนนี่แหละเพราะเขาไม่ใช่นักเตะที่ชอบแทรกตัวไปอยู่ในแนวรับของทีมคู่แข่งดังนั้นผมจึงมองไม่ออกเลยว่าเขาจะเล่นตรงไหนเพราะผมไม่คิดว่าเขาเป็นผู้เล่นตัวริมเส้นผมคิดว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาก็คือตรงกลางซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเหมาะสมจริงๆหรือเปล่า สอง ตัวเลือกอื่นที่เหมาะสม อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แวร์เนอร์กลายเป็นที่ต้องการของหลายทีมนั่นก็คืออายุของเขาศูนย์หน้าชาวเยอรมันใกล้ที่จะลงสนามครบ สามร้อย นัด นับตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพที่ค้าแข้งให้กับสตุตการ์ดในปี สองพันสิบสาม ทั้งที่เขาอายุเพิ่งจะครบ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองในเดือนที่แล้ว เขากำลังก้าวขึ้นไปสู่ช่วงท็อปของอาชีพนักเตะ และโปรไฟล์ของเขาก็น่าสนใจสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกัน ทีมของโอเลกุนนาร์โซชาโชว์ให้เห็นพัฒนาการของเกมบุกมากขึ้น หลังจากการมาของบรูโน่ เฟอร์นันด์สและโอเดียน อิกาโลในช่วงเดือนมกราคม แต่เชื่อกันว่าปีศาจแดงยังมีที่ว่างสำหรับกองหน้าอีกหนึ่งคน เนื่องจากทีมขาดศูนย์หน้าตัวเป้าโดยธรรมชาติที่ใช้งานในระยะยาว โซชากล่าวเน้นย้ำหลายรอบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกองหน้าที่จุดสกอร์ ซึ่งหมายถึงนักเตะที่รอเข้าทำหรือเข้าฮอตในกรอบเขตโทษ ซึ่งโอเดียน อิกาโลโชว์ให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถแก้ไขปัญหาจุดนี้ได้ แต่เป็นเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้น เนื่องจากอายุปาไปแล้ว สามสิบ ปี นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแวร์เนอร์ควรจะมาสานต่อในตำแหน่งนี้ จากรูปด้านล่างจะเห็นชัดเจนว่าประตูที่เขายิงได้ส่วนใหญ่นะครับมาจากการยิงในกรอบเขตโทษ และมีเพียงแค่สองประตูเท่านั้นที่เขายิงจากนอกกรอบเขตโทษ ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถือเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน พวกเขาเริ่มที่จะมองหาคนที่จะไปแทนที่เซอร์กิโอ อากูโรกุน ซึ่งนักเตะจะอายุครบ สามสิบสอง ปีในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว ขณะที่เชลซีก็มีข่าวสนใจติโม แวร์เนอร์เช่นเดียวกัน แฟรงค์ แลมพาร์ดอยากจะคว้าตัวแนวรุก เข้ามาเสริมทัพ หลังจากที่ได้ฮาคิมซีเยกเข้ามาเสริมแนวรุกแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการกองหน้าคนใหม่เพื่อเข้ามาแข่งขันกับแทมมี่ อับราฮัมในตำแหน่งตัวจริง ค่าฉีกสัญญาติโม แวร์เนอร์ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เขาจะหมดลงในกลางเดือนมิถุนายนนี้ ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมีทีมไหนพร้อมทุ่มเงินในสถานการณ์แบบนี้บ้าง แต่ก็เป็นที่เชื่อกันว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า เนื่องจากเจ้าตัวก็ไปศึกษาร่ำเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะย้ายมาสู่ในลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แต่จะเป็นทีมไหนนะฮะระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล เชลซี และแมนเชสเตอร์ซิตี้ อันนี้ก็น่าคิดนะฮะ แต่ใจของติโม แวร์เนอร์มาลิเวอร์พูลแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวไปหมด ถ้าลิเวอร์พูลซื้อก็คงจะได้ตัวแน่ๆแหละฮะ โอ้โห แฟนๆก็คงจะพูดคำว่ารอรอรอต่อไปนะครับ นี่คือติโม แวร์เนอร์เหมาะกับทีมไหนมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนแอดมินก็เชียร์ให้ลิเวอร์พูลซื้อตัวมาอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะฮะ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.